สวัสดีค่ะกลับมาพบเจอกับมิสโมอีกแล้วนะคะนะชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะ มิสโมก็ห่างหายจากการเฮ็ดคลิปไปหลายมื้อจ้ะ สองสามมื้อมิสโมยากยากแต่ช่วงนี้ คือว่า อาทิตย์นี้ตั้งแต่ต้นเดือนเลยจ้าร้านมิสร้านของมิสโมน ร้านซูชิของมิสโมนของเจ้านายนี่แล้วขายดีเนาะค่ะเนาะลูกค้าหลายแล้วมื้อนี้มิสโมก็ ก็ว่างก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะนี่ก็เพิ่งมาจากหาเห็ดจ้ามื้อนี้มิสโมไปหาเห็ดมาอยู่ในป่าใหญ่เนาะค่ะเนาะเห็ดอัน เห็ดเผิ่งหวานเนาะค่ะเนาะมิสโมอยากกินแกงเห็ดเผิ่งก็เลยชวนสามีไป ไปหาเห็ดมากะก็ได้อยู่จ้าประก็ได้อยู่จำนวนหนึงเนาะค่ะได้ได้หลายเติบหนึงอยู่สำหรับสองผัวเมียกินเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมิสโมสิเอาให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะว่าเห็ดที่มิสโมได้มันมัน หลายบ่จ้ะ ส่วนตอนนี้มิสโมก็ แต่งขาเห็ดจ้าแต่งเห็ดแต่งหยังจั่งซี้นี่ล่ะ ไปหามาจ้าไปป่าใหม่บ่ฮู้จักป่าตอนแรกเขาบ่ถือก็เลยโทรได้ได้โทรหาเจ้านายจ้าว่า ว่าเชฟอีกคนนึงอ่ะเพิ่นฮู้จักบ่องเนาะจ้าเนาะว่า ว่าเพิ่นไปเก็บอยู่บ่องใดเนาะค่ะเนาะ อืมเห็นบ่ดอกใหญ่ๆเด้อค่ะเด้ เห็นบ่ดอกตาฮักตาฮักเบิ่งเบิ่งเนาะจ้าเนาะ อืมแต่ว่ามิสโมก็ ไปใหม่มันมันเป็นป่าใหม่เนาะค่ะเนาะมิสโมก็บ่คันได้คุ้นสถานที่จ้าก็ได้มาพอสมควรอยู่จ้ามื้อนี้ ไปกับสามีจ้า ไปย่างบ่ฮู้จักบ่องคันไปเที่ยวหน้าก็สิได้หลายกว่านี้อยู่ โอเคเนาะค่ะเนาะ มิสโมก็แต่งขาเห็ดจ้าแต่ง อันนี้ สามีมิสโมได้ดอก ตุมุติมิจ้า <laughs> หวานหวานค่ะเห็ดหมู่นี้แกงแซ่บค่ะดนๆได้ไปหาเทื่อเนาะค่ะเนาะ ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวเนาะจ้าเนาะเห็ดหมู่เนี่ยอยู่เขตมิสโมมันออกช้าจ้ะปกติแถบแถบฟินแลนด์แถบแถบอื่นจั่งซี้นอร์เวย์ฟินแลนด์สวีเดนอังกฤษหรือว่าแถบแถบอื่นน่ะเขาออกกันได้เป็นเดือนล่ะจ้าแต่ว่าแถบของมิสโมอยู่ฝรั่งเศสภาคตะวันตกนี่เพิ่งออกจ้ะ จ้ะ มิสโมก็ว่าสิแกงล่ะจ้ะ แกงแล้วก็ สิผัดเนยให้สามีจ้ะ ผัดเนยสปาเกตตีจ้ะ ก็อยู่ฝรั่งเศสก็ม่วนเนาะค่ะอยู่บ่องมิสโมอยู่คือว่า มันมีบ่องหาอยู่หากินแหมจ้ะคันยามคันยามเห็ดออกมิสโมก็ไปเก็บเห็ด คันยามหน้าร้อนหน้าแล้งจั่งซี้มิสโมก็ไปเก็บปูเก็บหอยแหมจ้ะอีกจักหน่อยถ้าเกิดเปลี่ยนฤดูกาลหน่อยหนึ่งมิสโมก็ไปสับหน่อไม้ หากินคือบ้านเราแหละจ้ะมาอยู่ฝรั่งเศส อันนี้มิสโมก็ได้แต่งขามาส่วนหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่งก่อนสิฮอดบ้านแต่งตั้งแต่อยู่ในป่าแล้วว่างเนาะค่ะห่อข้าวไปกินนำจ้าห่อซูชิไปกินเจ้านายห่อให้เมื่อวานนี้ ก็ตัดขาออกค่ะ มันก็มันกำลังมันกำลังน้อยนะคะเนาะกำลังยังอยู่เลยแบบ มันบ่ทันได้เต็มที่เนาะจ้าเนาะคันเต็มที่ของเขานี่สิใหญ่เนาะค่ะเนาะใหญ่แฮง ดอกหนึ่งอะว่ามันเป็นครึ่งกิโลบัดนี้จ้าคันใหญ่ อันนี้มิสโมก็ไป ไปอยู่คราวหนึ่งจ้าคนหลายมื้อนี้วันหยุดจ้าคนหลายคันเฮาไปคันเฮาไปหาเห็ดหมู่นี้คันหาบ่ตรงกับวันหยุดนี่ สิได้หลายค่ะ เพราะว่าเห็ดเห็ดมันก็เกิดเร็วนะเดี๋ยวนี้ฝนมันตกป่ามันชุ่มฉ่ำนะจ้า มิสโมก็แต่งแต่งเอา ขาที่มันเป็นดินออกเนาะจ้าเนาะ หมู่มิสโมก็ได้มีแต่คนได้ดอกใหญ่ๆจ้ะ สามีมิสโมหาบ่ค่อยเห็น คือว่าเห็ด เห็ด เบิ่งสีเห็ดเด้อจ้าเด้ออันนี้คอมันหักเนาะจ้าเนาะ เบิ่งสีเห็ดเด้อ กับสีใบไม้สีเดียวกันเลยจ้าแล้วก็พื้นดิน มันเป็นสีเดียวกันจ้ามัน ก็หายากอยู่นะจ้าเนาะ เบิ่ง เบิ่งสีเห็ด เห็ดเซฟเนาะค่ะเนาะ อันนี้มิสโมก็สิได้กินหลายคาบอยู่จ้า เก็บไว้มิสโมก็เอามา แช่ตู้เย็น ลางเทื่อมิสโมก็นึ่งแล้วก็ใส่ตู้เย็น หลายๆเทื่อมิสโมก็ เอาใส่ตู้เย็นเลยจ้าล้างน้ำตัด เป็นชิ้นแล้วก็ใส่ตู้เย็นจ้ายามเอามาแกงมันสิได้เป็นเห็ดสดเนาะจ้าเนาะ อยู่อยู่ห้างที่มิสโมเฮ็ดงานอยู่นี่จ้า เห็ดตัวเนี่ย กิโลละสามสิบห้ายูโร กิโลละสามสิบห้ายูโรจ้า แต่ว่าอยู่ทางนอกนี่บ่รู้ว่าเขาซื้อซื้อขายกันเท่าใดนะจ้าคนไทยซื้อขายกันเนาะจ้าเนาะ ประมาณยี่สิบนี่ล่ะจ้า ต่อกิโล ยี่สิบยูโรต่อกิโล ก็ได้ดอก ดอกใหญ่แน่ดอกน้อยแน่ผสมกันเนาะค่ะเนาะ ได้ดอกขี้ฮ้ายแน่ <laughs> ก็พอกินล่ะจ้า <laughs> ก็บ่ถึงกับขี้ฮ้ายปานใดเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมิสโมสิเรียงให้เบิ่งว่ามิสโมได้น้อยหรือได้หลาย ผสมกันไปเนาะจ้า ลางอันก็แบบว่ามันเกิดมานำกันเนาะจ้าเนาะก็บ่อยากเอาดอกน้อยมาดอกค่ะเพราะว่าอั่น เดี๋ยวมิสโมขอแต่งก่อน ก็ให้อั่นอยากให้เขาเกิดเนาะค่ะแต่ว่าเราบัด ไปดึงดอกแม่มาแล้วบัดทีนี้ดอกน้อยก็ติดมานำแหมจ้า ก็เลยจำเป็นต้องได้เอามานำเนาะจ้าเนาะ กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมที่อนุรักษ์เห็ดเนาะจ้าเนาะมิสโมก็บ่ได้ตั้งใจดอกจ้าว่าสิเอาดอกน้อยๆมานำแต่มันก็บ่ติดมาหลายดอกจ้า นี่จ้ะ ผลงานของมิสโมกับสามีมื้อนี้ ก็ดอกใหญ่ดอกน้อยผสมกันไปละจ้ะ แล้วมิสโมสิเอาให้ท่านผู้ชม อันนี้ ดอกหลุดจ้ะ แต่ว่าดอกของเขานี่ ดอกของเขานี่น้อยหน่อยเนาะค่ะเนาะเบิ่งเด้อ แต่โตขาเขานี่ใหญ่นะคะ เบิ่ง เบิ่งหัวหมวก ใส่หัวหมวกเอาซ้ำนี่แม่จ้ะ เออ บางครั้ง แล้วมันก็ โผล่ขึ้นมาเหนือ เหนืออันอิหยังก่อนเหนือพื้นดินมาน้อยเดียวเนาะค่ะ แล้วก็ใบไม้ปก เอ้า สิพ้อบ่เป็นจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ เออเบิ่ง แต้มแต่แดมแป้วแวว จ้า มีพ่อมีโมกะมีโมกะแต่งขา ฐานเขาใหญ่นะคะเนาะฐานเขาใหญ่ๆนะถึงแม้ดอกเขาสิน้อย แต่ฐานเขาก็ใหญ่ มีโมกะแต่งขาจ้ะ แต่งขาเห็ด ปาดมันออกจ้ะอันใดมันอันใดมันนั่นขี้ฮ้ายก็ปาดมันออกอุ้ยแต่มื้อนี้ฝรั่งก็เก็บหลายหลายจ้ะย่าง ลูกเด็กเล็กแดงปิดเรียนเนาะค่ะเนาะไปนำผู้ปกครองจั่งซี้ ไปหลายจ้ะอยู่ในป่าเห็ดเสียงเด็กน้อยจ้อแจ้จ้อแจ้อยู่ค่ะเห็ดมันก็บ่ไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะมันเป็นป่าใหญ่ เบิ่ง ดอกนี้ ดอกนี้แมงกินค่ะแต่ว่ามันก็แข็งนะคะนะ ได้ยินเสียงบ่ค่ะ แข็งค่ะมิสโมก็เลยเอามาเห็นบ่จ้ะ แต่มันก็กินได้อยู่ดอกจ้ะเวลาเราแกงหรือว่าเอามาตำป่นจั่งซี้เนาะ มิสโมก็สิแกงส่วนหนึ่งมิสโมก็สิแกงแกงแล้วก็ผัดใส่เนยให้สามีจ้ะ เบิ่ง ดอกก็แก่นอยู่เด้จ้ะแต่ว่ามันมันกว้างแหมจ้ะ อันคล้ายๆกับอันอิหยังก่อทากแหมจ้ะมันกิน ฟังเสียงเบิ่งเด้อ เออมิสโมก็เอามามิสโมเฮ็ดดอกมันหลุดจ้ะก็เลยตัดออกมาแต่งเอาเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้แน่นนะคะนะ อืม เดี๋ยวก่อน เบิ่ง <laughs> มิสโมได้มามาเยี่ยมมาย่อยค่ะมื้อนี้คนหลายได้จั่งใดก็ต้องเอามาค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวแต่งแต่งแล้วแล้วมิสโมก็สิไปล้าง ล้างแกงกินแซ่บๆจ้ะมาเด้อ จักหน่อยมากินแกงเห็ดกับมิสโม มิสโมพากินแกงเห็ดแซ่บๆจ้ะเพื่อนๆปีละเทื่อนะคะเห็ดหมู่นี้แต่มิสโมคิดว่ามิสโมสิไปเก็บอีกอยู่ เมื่อยหลายจ้ะมื้อนี้ หน้าก็บ่ได้แต่งขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อบ่ได้แต่งหน้าเลยจ้า <laughs> เมื่อวานก็ยากงานจ้าลูกค้าหลายเลิกงานห้านาทีสุดท้ายจ้าพากันแล่นออกกับเจ้านาย เจ้านายก็มาซอยก็ใจดีๆจ้าอยู่กับอยู่กับอ้ายจ้ะอยู่กับอ้ายเพิ่นเฮ็ดงานนำกันเดี๋ยวมิสโมสิเอาให้เบิ่งนะคะเนาะ อืม ก็ได้ประมาณ สอง สองกิโลกว่าจ้ะ ประมาณนี้นะเกือบสามกิโลเลยนะคะเนาะ แต่ว่ามันก็ ขามันใหญ่เนาะค่ะคันได้รุ่นนี้เนาะค่ะเนาะเบิ่งแน่นๆยังๆค่ะก็สิเกิดประมาณมื้อกว่าๆเนาะค่ะเนาะรุ่นนี้เนาะคันได้รุ่นนี้หมดเนาะจ้าเนาะ นี่แซ่บหลายเลยเนาะค่ะนี่คันได้รุ่นนี้ อืมเห็นบ่ อุ้ย สามดอกนี่ก็ บ่แม่นสิสี่ขีดแล้วบ่จ้า เกือบสี่ขีดแล้วนะหนักๆจ้า ตรงนี้สมมุติสิเอาให้เบิ่งนะจ้าเอาดอกเอาดอกที่แบบเต็มๆให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ดอกเต็มๆสิอยู่ข้างล่างจ้ะ นี่ เออว่ามันสิ สิหลายอยู่จ้านี่เนาะ ก็จั่งซี้ล่ะจ้าชีวิตของมิสโมมิสโมก็ไปหาเก็บเห็ดเก็บนั่นเก็บนี่มาขายเอ้ยมากินเนาะค่ะบ่ขายดอกจ้าบ่ถึงกับขั้นขายเนาะค่ะเนาะแบบว่าบ่ professional เนาะค่ะเนาะ นะจ๊ะเดี๋ยวมิสโมจะให้เบิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะผลงานของมิสโมวันนี้ค่ะ นี่จ้ะ เห็นว่าจ้ะ ดอกงามๆจ้ะ อันนี้มิสโมก็สิแกงคือจังว่าล่ะจ้ะสิล้างตัดใส่ตู้เย็นเนาะค่ะเนาะปีหนึ่งมีทีหนึ่งก็คล้ายๆกับของแสลงนะคะเห็ดตัวนี้เนาะ แล้วก็ อายุการเกิดของเขาสิบ่โดนสิบ่ยืดยาวเนาะค่ะเนาะอายุการเกิดของเขาสิเดือนกว่าเดือนเศษๆเองค่ะ ประมาณถ้าเกิดฝน อัน ของมิสโมนี่ฝนเพิ่งฝนเพิ่งตกวังเดือนที่แล้วนี่จ้ะ ฝนพอฝนตกกับปล่อยให้เขาแบบว่าชุ่มฉ่ำเนาะค่ะใบไม้ทับถมกันไปแล้วก็เกิดเป็นเชื้อราค่ะเป็นสปอร์สปอร์เก่าของเขาผู้ลางคนเขาเก็บเก่งๆเนาะค่ะเนาะเขาได้เป็นสิบกิโลเนาะค่ะเขาเขาย่างเขาย่างแบบ ย่าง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 หาจังซี้นะจ้ะ มิสโมไปกับสามีก็บ่ ก็บ่บ่บ่ฮู้ป่านำก็เลยบ่ได้ย่างหลายจ้ะย่างพอเพลินๆแต่ส่วนมากมิสโมกับสามีอะสิย่างผ่านเห็ดจ้ะเพราะว่ามีเพื่อนไปนำก้นเนี่ยเขาได้เขาได้กันนำหลังมิสโมเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะมิสโมก็เว้าโดนแล้วเนาะจ้าเนาะ ห่างหายจากการเฮ็ดคลิปห่างหายจากการทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะค่ะเนาะก็เลย โอเคเว้าโดนแหน่จักหน่อยนะคะเนาะ ขอบคุณมิสโมต้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้มิสโมเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังแรงใจให้มิสโมค่ะยอด sub ของมิสโมก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะยอดชั่วโมงยอดการรับชมยอดชั่วโมงยอด sub ของมิสโมเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่รับชมวิดีโอของมิสโมค่ะโอเคค่ะมิสโมก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ้ามื้อนี้เว้าดูแล้วเว้าหลายแล้วนะจ้าเนาะ มิสโมสิขออนุญาตไปล้างเห็ดจ้า โอเคค่ะ ชื่นชอบวิดีโอของชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะมื้อนี้มิสโมกะเฮ็ดคลิปอยู่ในป่าค่ะ คราวหนึ่งหมากะแลนมาคนกะมานะจ้าเนาะ <laughs> มิสโมก็เลยเออบ่สะดวกเดี๋ยวมิสโมสิมาเฮ็ดอยู่บ้านดีกว่าเนาะจ้าเดี๋ยวมิสโมสิเอาคลิปที่ว่ามิสโมไปเก็บเห็ดไว้อยู่ข้างหลังเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ไปแล้วจ้าสิไปล้างเห็ดเนาะค่ะเนาะป้าไปล้างเห็ดกับมิสโมค่ะเบิ่งหน้ามิสโมเนี่ยเมื่อยหลายจ้าบ๊ายบาย